สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากกันค่ะ เรื่องราวของชาวต่างชาติ เขาเคยมองว่ารอยยิ้มของคนไทยเป็นเพียงคำโฆษณา อะไรที่เปลี่ยนมุมมองของเขา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันค่ะ ผมชื่อมาคัส ผมทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์แบรนด์ในลอนดอนมาเกือบ สิบห้า ปี อาชีพของผมคือการสร้างภาพจำและหาจุดขาย ดังนั้นเมื่อผมตัดสินใจย้ายมาประจำการที่สาขากรุงเทพ สิ่งแรกที่ผมทำคือการวิเคราะห์แบรนด์ที่ชื่อว่า Thailand ผมจดบันทึกไว้ในสมุดตั้งแต่วันแรกว่า Land of Smile คือสุดยอดแคมเปญการตลาดที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเอเชีย มันคือการสร้างความคาดหวังให้ผู้บริโภค นักท่องเที่ยว รู้สึกปลอดภัยและได้รับการต้อนรับ แต่ในความเป็นจริง ใครจะไปยิ้มได้ตลอดเวลาถ้าไม่ได้เงิน ช่วง หก เดือนแรก ผมมองเห็นรอยยิ้มในกรุงเทพเป็นเพียง commercial smile หรือรอยยิ้มเพื่อการค้า พนักงานต้อนรับในคอนโดที่ยิ้มและไหว้ผมทุกเช้า ผมคิดว่าเขายิ้มเพราะเป็นหน้าที่ แม่ค้าส้มตำที่ยิ้มกว้างตอนทอนเงิน ผมคิดว่าเขายิ้มเพราะผมซื้อเยอะ คนขับแกร็บที่ยิ้มให้ผ่านกระจกหลัง ผมคิดว่าเขายิ้มเพราะอยากได้ ห้า ดาว ผมใช้ชีวิตอยู่บนหอคอยงาช้างของความขี้ระแวง จนกระทั่งเหตุการณ์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน เปลี่ยนโลกทัศน์ของผมไปตลอดกาล ปลายปีที่แล้ว ผมตัดสินใจเช่ารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขี่เที่ยวภาคเหนือคนเดียว ผมอยากหลีกหนีความวุ่นวายของกรุงเทพ และพิสูจน์ว่าถ้ายูนิฟอร์มคนเมืองของผมหายไป คนไทยจะยังยิ้มให้ผมอยู่ไหม บ่ายวันศุกร์ท่ามกลางหุบเขาที่สลับซับซ้อน ผมพยายามใช้ Google Maps ลัดเลาะไปตามเส้นทางที่คิดว่าสั้นที่สุด แต่มันกลับพาผมเข้าสู่ถนนลูกรังที่แคบลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นทางดินโคลนท่ามกลางป่าทึบ ฝนเริ่มปรอยลงมา และโชคร้ายก็เกิดขึ้น รถของผมเสียหลักล้มในจังหวะที่พยายามขึ้นเนินสูงชัน ความเสียหายที่เกิดขึ้น คันเกียร์หัก รถสตาร์ทติดแต่เข้าเกียร์ไม่ได้ มือถือไม่มีสัญญาณ เขาผมถลอกและมีเลือดซึม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินในอีกไม่ถึงชั่วโมง
ผมยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกสมเพชตัวเอง ความซวยของจริงมันเริ่มตรงนี้แหละ ผมคิดในใจว่าถ้าเป็นที่บ้านเกิดผม การเรียกความช่วยเหลือกลางป่าแบบนี้ คงต้องใช้เงินมหาศาล หรือไม่ก็ไม่มีใครสนใจเลย ผมตัดสินใจเข็นรถหนักเกือบ สองร้อย กิโลกรัม ไปตามทางดินอยู่นาน จนกระทั่งได้ยินเสียงเครื่องยนต์คอกแคกดังมาจากด้านหลัง ชายชราคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเก่าๆ ที่บรรทุกฟืนมาเต็มรถ เขาหยุดรถข้างผม เขาใส่เสื้อยืดเก่าๆ ตราปุ๋ยยี่ห้อหนึ่ง และกางเกงขาสั้นสีซีด สิ่งแรกที่เขาทำเมื่อเห็นหน้าผมที่เต็มไปด้วยเหงื่อและคราบโคลนคือ การยิ้ม
รอยยิ้มของเขาไม่ใช่รอยยิ้มที่ผ่านการฝึกจากโรงแรม ห้า ดาว แต่มันคือรอยยิ้มที่เห็นฟัน และดวงตาที่เต็มไปด้วยตีนกาที่ดูจริงใจที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เขาพูดภาษาไทยรัวใส่ผม ผมส่ายหัวบอกว่า I don't understand เขาหัวเราะเบาๆ แล้วลงจากรถมาดูที่รถของผม เขามองคันเกียร์ที่หัก แล้วหันมามองเข่าที่มีเลือดออกของผม เขาทำท่าทางบอกให้ผม รอตรงนี้ แล้วเขาก็ขี่รถพุ่งข้างหายลับไป ทิ้งให้ผมยืนงงอยู่คนเดียว ท่ามกลางความมืดที่เริ่มปกคลุม
สามสิบ นาทีผ่านไป ผมเริ่มถอดใจ แต่แล้วแสงไฟหน้ารถก็ส่องสว่างขึ้น ชายชราคนเดิมกลับมาพร้อมกับผู้ชายอีกสองคน และอุปกรณ์ที่ผมไม่คาดคิด เชือกฟาง ลวด และขวดน้ำมัน สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสองชั่วโมงหลังจากนั้น คือสิ่งที่ทำลายกำแพงความขี้ระแวงของผมลงอย่างราบคาบ พวกเขาช่วยกันใช้ลวดมัดคันเกียร์ที่หัก และใช้ไม้ไผ่เล็กๆ มาดามไว้จนแข็งแรงพอที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้ ภรรยาของชายชรา ซึ่งซ้อนท้ายมาด้วย เดินเข้ามาหาผมพร้อมกับยาหม่อง และสำลี เธอเช็ดแผลที่เข่าให้ผมอย่างเบามือ เหมือนผมเป็นลูกหลาน เมื่อรถพอจะขี่ได้ พวกเขาไม่ได้ปล่อยผมไว้ตรงนั้น แต่ขี่รถนำทางผมออกมาจนถึงถนนใหญ่ที่ใช้เวลาเกือบ สี่สิบ นาที เมื่อถึงถนนใหญ่ที่มีแสงไฟสว่าง ผมรีบเปิดกระเป๋าสตางค์แล้วหยิบแบงค์พันออกมา สามถึงสี่ ใบ ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ ปอนด์ เพื่อขอบคุณพวกเขาสำหรับความช่วยเหลือที่ช่วยชีวิตผมไว้ในคืนนั้น ชายชราคนเดิมทำหน้าตกใจ เขาโบกมือพัลวัน ยิ้มกว้างกว่าเดิมแล้วพูดว่า ไม่เอาไม่เอา เขาทำท่าทางบอกว่าให้ผมเก็บเงินไว้เติมน้ำมันและไปหาหมอเถอะ ผมพยายามยัดเยียดเงินให้ แต่เขากลับถอยหลังหนี แล้วยกมือไหว้ผมด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ก่อนจะขี่รถพ่วงข้างหายไปในความมืด ทิ้งให้ผมยืนอึ้งอยู่ริมถนน พร้อมเงินในมือที่ไม่มีความหมายอะไรเลยในวินาทีนั้น ในโลกที่ผมจากมา ทุกอย่างมีป้ายราคา แม้แต่ความใจดีก็มักจะมีผลประโยชน์ทับซ้อน แต่ที่นี่ รอยยิ้มและการช่วยเหลือ มันคือของขวัญที่พวกเขาให้กันเป็นปกติ
กลับมาที่กรุงเทพ ผมมองโลกใบเดิมด้วยสายตาใหม่ ผมเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่เรียกว่า ความเกื้อกูลในทุกหัวระแหง ผมเห็นวินมอเตอร์ไซค์ช่วยกันเข็นรถให้คนแปลกหน้าที่น้ำมันหมด ผมเห็นป้าขายแกง ตักข้าวให้คนไร้บ้านฟรีๆ พร้อมรอยยิ้มที่ไม่มีกล้องตัวไหนมาบันทึกภาพ ผมเห็นพนักงานออฟฟิศหยุดช่วยจูงคนแก่ข้ามถนน แม้ตัวเองจะรีบไปประชุม ตอนนี้ผมอยู่เมืองไทยมาครบ สอง ปีแล้ว ผมยังทำงานการตลาดเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจของผม ผมเลิกสงสัยในรอยยิ้มของผู้คน และเริ่มฝึกที่จะยิ้มคืนให้กับทุกคนที่ผมเจอ ผมเข้าใจแล้วว่า สยามเมืองยิ้มไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในห้องประชุมของบริษัทโฆษณา แต่มันถูกสร้างขึ้นบนถนนลูกรัง ในร้านรถเข็นข้างทาง และในบ้านไม้หลังเล็กๆ บนดอย มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เพราะมันไม่ได้มาจากการบังคับ แต่มันมาจากนิสัยที่แสนดีของคนในชาตินี้ ถ้าใครมาถามผมว่า ประเทศไทยมีอะไรดีที่สุด ผมจะไม่ตอบว่า วัดที่สวยงาม หรือชายหาดที่ขาวสะอาด แต่ผมจะตอบว่า ไปดูรอยยิ้มของคนไทยในวันที่คุณลำบากที่สุดสิ แล้วคุณจะรู้ว่าสวรรค์บนดินมีจริง มาฟังความคิดเห็นกันบ้างค่ะ ความคิดเห็นแรก ในฐานะวิศวกร ผมถูกสอนมาว่าทุกอย่างต้องมีตรรกะ ตอนผมมาไทยครั้งแรก ผมรำคาญรอยยิ้มพวกนี้มาก เพราะมันดูไม่เป็นมืออาชีพ แต่พอเครื่องจักรในโรงงานผมเสียตอนตีสอง แล้วลูกน้องคนไทยขี่มอเตอร์ไซค์ลุยน้ำท่วมมาช่วยซ่อม พร้อมรอยยิ้ม และบอกว่าไม่เป็นไรครับนาย ผมถึงได้เข้าใจว่า รอยยิ้มของพวกเขาคือเครื่องมือที่ทำให้อุปสรรคที่ยากลำบากดูเล็กลง ผมยอมรับว่าผมคิดผิด ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ที่อเมริกาเรามี Service Smile ที่ทำเพื่อทิป แต่ที่ไทยฉันเคยทำกระเป๋าสตางค์หายบนรถเมล์พี่คนขับขี่มอเตอร์ไซค์ตามเอามาคืนถึงหน้าโรงแรม พอฉันจะให้เงินเขาเป็นรางวัล เขาส่ายหน้า ยิ้มกว้าง และขับออกไปทันที รอยยิ้มแบบนั้นมันซื้อไม่ได้ด้วยเงินจริง ๆ ค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมมาจากปารีส เมืองที่คนไม่ค่อยยิ้มให้คนแปลกหน้า ตอนแรกผมคิดว่าคนไทยเสแสร้ง แต่หลังจากใช้ชีวิตที่นี่ ห้า ปี ผมพบว่ามันคือการรักษามารยาททางสังคมที่งดงามที่สุด รอยยิ้มคือวิธีที่คนไทยบอกว่าผมไม่ใช่ศัตรูของคุณนะ มันทำให้บรรยากาศรอบตัวนุ่มนวลขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ในรัสเซียเรามีสุภาษิตว่าการยิ้มโดยไม่มีเหตุผลคือสัญลักษณ์ของคนโง่ ดังนั้นฉันจึงทำหน้าบึ้งตลอดเวลาในกรุงเทพ แต่เชื่อไหม ความใจดีของป้าขายรถเข็นขายลูกชิ้นที่ยิ้มให้ฉันทุกวัน แม้ฉันจะหน้าบึ้งใส่ มันทำให้กำแพงในใจฉันพังลง ตอนนี้ฉันกลายเป็นคนชอบยิ้มไปแล้วค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ญี่ปุ่นมีคำว่าโอโมเตนาชิ การบริการด้วยใจ แต่ของไทยมันคือน้ำใจ ซึ่งลึกซึ้งกว่า รอยยิ้มของคนไทยคือการระบายความเครียดอย่างหนึ่ง พวกเขาใช้รอยยิ้มเพื่อผ่านพ้นวันแย่ๆ ในขณะที่คนญี่ปุ่นใช้รอยยิ้มเพื่อซ่อนความรู้สึก มันต่างกันแต่ก็น่าประทับใจทั้งคู่ค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมอยู่เชียงใหม่มา สิบห้า ปี สิ่งที่มาคัสเล่าคือเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์คนไทยไม่ได้ยิ้มเพราะโลกสวย แต่เขายิ้มเพราะเขาเลือกที่จะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ การมีน้ำใจต่อคนแปลกหน้าคือ ดี เอ็น เอ ที่หาไม่ได้จากที่ไหนในโลก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ที่โซลชีวิตเราเร่งรีบและกดดันมาก พอมาอยู่ไทย ผมรู้สึกเหมือนได้หายใจ รอยยิ้มของคนไทยบอกผมว่าใจเย็นๆนะ มันคือคำแนะนำในการใช้ชีวิตที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับผม ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันประทับใจความอ่อนโยนของสตรีไทย รอยยิ้มของพวกเขามีความเห็นอกเห็นใจแฝงอยู่เสมอ ครั้งหนึ่ง ฉันหลงทางในตลาดนัด มีผู้หญิงคนหนึ่งพาฉันเดินไปส่งถึงสถานีรถไฟฟ้า ทั้งที่เธอเองก็ถือของหนัก รอยยิ้มตอนเธอ bye bye ฉันมันจริงใจมาก ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเคยเจอเหตุการณ์คล้ายมาคัส รถเสียบนเกาะสมุย คนแถวนั้นมาช่วยยกรถและซ่อมให้เสร็จใน สิบ นาที สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ รอยยิ้ม คือสะพานเชื่อมภาษาที่ดีที่สุด แม้ผมจะพูดไทยไม่ได้เลยสักคำ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันรักประเทศไทย คนที่นี่มีความอบอุ่นเหมือนคนสเปน แต่มีความนิ่งและอ่อนน้อมกว่า รอยยิ้มของคนไทยทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย แม้จะเดินทางคนเดียวในฐานะผู้หญิง
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมมาจากประเทศที่เคร่งครัดเรื่องกฎระเบียบ แต่ที่ไทยผมเห็นกฎของหัวใจ รอยยิ้มที่มาคัสเจอ คือการที่คนไทยบอกว่าเราคือเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน ไม่ต้องมีสัญญาอะไรให้วุ่นวาย ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ในฐานะคนผิวสี ฉันเคยกลัวว่าจะถูกเลือกปฏิบัติ แต่รอยยิ้มที่ฉันได้รับจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ และชาวบ้านทั่วไปทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันถูกยอมรับ ขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมขอนิยามรอยยิ้มไทยเป็นว่า low friction social oil มันคือเปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้สังคมที่วุ่นวายอย่างกรุงเทพยังขับเคลื่อนไปได้โดยไม่เกิดการปะทะกัน มาคัสเขียนได้ดีมากครับ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ คนจีนรุ่นใหม่ชอบมาไทยเพราะเหตุผลนี้แหละครับ เราเบื่อการแข่งขันที่รุนแรง การได้เห็นคนไทยยิ้มให้กัน แม้อยู่ในรถเมล์ที่ร้อนระอุทำให้เราได้สติว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เงินเสมอไป ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเป็นคนทำอาหาร ผมสัมผัสได้ว่า รอยยิ้มคือเครื่องปรุงลับในอาหารไทย รอยยิ้มของแม่ค้าทำให้ส้มตำจานนั้นอร่อยขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะมันปรุงด้วยความปรารถนาดี
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ยิ้มไทยมีหลายแบบนะ มีทั้งยิ้มดีใจ ยิ้มขอโทษ ยิ้มแก้เขิน แต่ยิ้มที่มาคัสเจอคือ ยิ้มบริสุทธิ์ ซึ่งมักจะพบได้ตามชนบท ยิ่งคุณเข้าหาคนไทยด้วยความถ่อมตัว คุณจะได้รับรอยยิ้มที่สว่างไสวกลับมา ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เรามีคานิวัล เรามียิ้มที่สนุกสนาน แต่ยิ้มของไทยมีความสงบอยู่ในนั้น มันเหมือนการทำสมาธิอย่างหนึ่งที่แสดงออกมาทางใบหน้า ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เพื่อนบ้านอย่างเราเข้าใจดีค่ะ รอยยิ้มไทยคือสัญลักษณ์ของความอดทนและใจกว้าง มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนจริง ๆ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ผมเคยเป็นคนขี้สงสัยเหมือนมาคัส แต่พอผมป่วยเข้าโรงพยาบาลที่ไทย พยาบาลไม่ได้แค่ดูแลตามหน้าที่ แต่เขายิ้มและคุยกับผมเหมือนผมเป็นคนในครอบครัว นั่นคือตอนที่ผมเลิกมองว่ามันคือแผนการตลาด ความคิดเห็นต่อมาค่ะ บทความนี้ซึ้งมากค่ะ มันเตือนใจเราว่าท่ามกลางโลกที่เย็นชาและเป็นดิจิทัลมากขึ้นเรื่อยๆ ความอบอุ่นจากการสัมผัสของมนุษย์ Human Touch ผ่านรอยยิ้มคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอบคุณคนไทยที่เป็นแบบอย่างเรื่องนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จากชาวต่างชาติสะท้อนว่า แม้ในระยะแรกพวกเขาอาจจะมองรอยยิ้มไทยด้วยความสงสัย หรือมองว่าเป็นเพียงการบริการ แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาตกอยู่ในความลำบาก หรือได้สัมผัสกับชีวิตจริง ๆ นอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยว พวกเขาจะพบกับความจริงใจที่ประเมินค่าไม่ได้